ตอนที่7สวัสดีค่ะคุณท่าน ป้าบอกว่าคุณท่านให้พุทธมาพบนะคะ ด้วยความน้อยใจ ทำให้พุทธน้ำบุตรเลือกที่จะมองพฤกษ์ผ่านสายตาไปราวกับเขาไม่มีตัวตน นี่ขนมจ้ะ ย่าทำเองกับมือเลยนะ เอาไปไว้ทานเวลาง่วงๆ หนูดูซูบผอมลงไปเยอะเลยนะหนูพุทธ ตั้งแต่เธอป่วยน้ำหนักลดลงไปเกือบ3 กิโลกรัม จากปกติตัวก็ผอมบางอยู่แล้ว กินเยอะๆนะลูก ผอมไปก็ไม่สวยหรอก พุทธน้ำบุตรพนมมือไหว้ท่าน แล้ววันนี้หยุดไม่ใช่เหรอ พุทธทำโอทีนะคะคุณท่าน งานยุ่งหรือเปล่า คนถูกถามพยักหน้าแทน ย่าสีรู้ว่าพุทธน้ำบุตรนั้นต้องทำงานเพื่อรับผิดชอบเงินจำนวนหนึ่ง ที่นวลกู้ยืมจากหลานชาย คงเป็นความบังเอิญที่นางเข้าไปในห้องของพฤกษ์และพบแฟ้มบัญชีลูกหนี้ที่เปิดค้างไว้ทำให้นางได้รู้ อย่าหักโหมมากนะหนูพุทธ ค่อยๆทำไป ไม่ไหวก็พักบ้าง ขาดเหลืออะไรก็มาบอกย่า ดูเหมือนย่าสีจะเอ็นดูพุทธน้ำบุตรกว่าพนักงานคนอื่นๆ คงเป็นเพราะนวลและสามีคือคนเก่าคนแก่ของท่าน พฤกษ์ลอบมองเพื่อหาโอกาสสบสายตากับคนตัวเล็ก แต่เธอพยายามหลบหลีก จนกระทั่งเธอลากลับไปพร้อมกับขนมกล่องโต แล้วนั่นเราจะไปไหน ไปทำงานสิครับ เพราะมีเรื่องต้องคุยกับคนฤทธิ์เยอะ ทำให้จากที่คิดจะนอนต่อต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ วันนี้วันหยุดนะ ย่าสีถามต่อ เดี๋ยวผมจะกลับมานอนตอนบ่ายๆครับ วันนี้ผมอยากกินอาหารฝีมือย่าจังเลย พฤกษ์เข้ามากอดท่านเหมือนตัวเองยังเป็นเด็กน้อย 3-4 ขวบ จนคนเป็นย่าตีเข้าที่แขนเบาๆ อ้อนย่าอย่างนี้ เห็นทีต้องสุดฝีมือแล้วล่ะ ชายหนุ่มทั้งกอดและหอมเป็นการขอบคุณ ก่อนจะขอตัวไปจัดแจงเรื่องส่วนตัว เพื่อจะได้ไปเจอกับใครบางคนที่ไม่เห็นหน้ามาหลายวัน เมื่อสักครู่ก็เจอเพียงนิดเดียวยังไม่ทัน อะไร คิดถึง หรือต้องการ คนคิดเริ่มสับสนกับตัวเอง พลึกเข้ารีสอร์ทในตอนสาย พนักงานมาทำงานอย่างบางตา เขากวาดตามองไปยังคนที่ต้องการ พุดน้ำบุตรกำลังก้มๆเงยๆ ง่วนอยู่กับกองเอกสาร น่าแปลกที่เขากลับไม่รู้สึกเบื่อภาพตรงหน้าสักนิด ช่วยเอาแฟ้มงานรายรับครึ่งปีแรกมาให้ฉันดูหน่อย เขาต่อสายตรงมายังโต๊ะทำงานของพุดน้ำบุตร หญิงสาวรับคำก่อนจะเดินไปหยิบแฟ้มจากตู้ด้านหลัง แล้วเดินตรงมายังห้องทำงานของเขา เธอเคาะประตูห้องก่อน เชิญ แฟ้มที่คุณพฤกษ์ต้องการค่ะ หญิงสาวจัดแจงวางแฟ้มแล้วเปิดหน้าปัจจุบันให้เขา ก่อนจะหมุนตัวกลับโดยไม่ยอมสบตากับเขาสักครั้ง เดี๋ยวก่อน ชายหนุ่มรั้งเอาไว้ คะ เธอยังโกรธฉันอยู่เหรอ ทำไมเขาต้องถามคำถามนี้ด้วย รู้ไหมว่าคนฟังถึงกับใจอ่อนยวบ เปล่านี่คะ พุทธจะโกรธอะไรคุณพฤกษ์ได้ พุทธน้ำบุตรยังคงก้มหน้า พฤกษ์ก็ออกจะขัดใจ ที่ห้องทำงานของเขาเป็นกระจกใส ไม่อย่างนั้นจะจับร่างบางกดลงบนโซฟา แล้วคาดคั้นให้รู้แล้วรู้รอด ฟังดูก็รู้ว่าเธอโกรธ ไปเตรียมตัว วันนี้ฉันมีธุระข้างนอก คุณพฤกษ์คะ หญิงสาวอยากจะขัดใจ แต่เธอนึกขึ้นได้ว่าระหว่างเธอและเขานั้น มีสัญญาที่ผูกมัดกันไว้คือเรื่องบนเตียง หน้าที่ของเธอคือให้ความสุขเขา หน้าที่ของเขาคือการปลดหนี้ให้เธอ ค่ะ เธอรับคำเบาๆ หมุนตัวออกไปทำตามคำสั่ง ไม่ปริปากพูดหรือถามอะไรระหว่างทาง ไม่กวนใจหรือทำให้รำคาญใจ แต่ท่าทางนั้นกลับทำให้เขาหงุดหงิด ไม่ได้เอาปากมาเหรอ คนถามรู้สึกขัดใจกับท่าทีเมินเฉยอย่างนั้น ฉันถามไม่ได้ยินหรือยังไง ชายหนุ่มเปิดไฟเลี้ยวแล้วจอดริมทาง หันมาเอาเรื่องคนที่กวนใจตั้งแต่เช้า ทั้งที่วันนี้เขาค่อนข้างอารมณ์ดี พุทธเจ็บค่ะ เพราะเขาจับหัวไหล่เธอ กดน้ำหนักมือลงไปอย่างลืมตัว พูดเป็นแล้วเหรอ คุณพฤกษ์อยากให้พุทธพูดอะไรล่ะคะ สั่งมาสิคะ เดี๋ยวพุทธพูดให้ฟังค่ะ อย่ามาประชดฉันนะ พุทธไม่ได้ประชดค่ะ แต่พุทธพูดไม่เก่ง เอาใจใครไม่เป็น ทำไมสีหน้าและท่าทางของเธอทำราวกับน้อยใจอะไรอยู่ หรือจะเป็นเรื่องของสีตาเมื่อวาน แปลกดีเหมือนกันที่เขารู้ว่าพุทธน้ำบุตรมีความรู้สึก เธอโกรธฉันเรื่องสีตาใช่ไหม งั้นฉันจะเล่าให้ฟัง เปล่าค่ะ พุธไม่ได้โกรธ และพุธก็ไม่อยากรู้ด้วย หญิงสาวหันหน้าหนีไปทางอื่น ที่กับเรื่องของภาวัตเขายังไม่อยากฟังเธอสักนิด คนใจร้าย แต่ฉันอยากเล่า เขาตรึงใบหน้าเธอให้หันมารับฟังในเรื่องที่กำลังจะเล่า พุธบอกว่าไม่อยากฟังยังไงล่ะคะ ถ้าเธอไม่ฟังแล้วจะรู้ความจริงได้ยังไง ที่เรื่องพี่วัดคุณยังไม่ฟังพุธเลย คนน้อยใจลืมตัวว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแสดงอาการไม่พอใจเขา แต่น่าแปลก แทนที่จะถูกตำหนิ กลับได้ยินเสียงหัวเราะร่วนแทน วันนี้ฉันอยากฟังเรื่องผู้ชายคนนั้น แต่พุธไม่อยากเล่าแล้วนี่คะ ดูเอาเถอะ บทจะดื้อเหมือนที่ย่าบอกไว้ไม่มีผิด งั้นฉันเล่าก่อน พุธไม่อยากฟังเรื่องของใครทั้งนั้นค่ะ มันไม่เกี่ยวกับพุธ เธอหึงฉันเหรอ เขาถามตรงๆ คำตอบง่ายนิดเดียวคือใช่กับไม่ แต่พุธน้ำบุตรเลือกที่จะไม่ตอบทั้งสองข้อ พุธไม่มีสิทธิ์ไปหึงหวงใครทั้งนั้น หน้าที่ของพุธมีแค่3 เดือนเท่านั้น เมื่อครบกำหนดทุกอย่างก็จบ ใช่ เธอต้องย้ำกับตัวเองว่าเธอไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะหึง หวง หรือห่วง และที่ต้องย้ำเตือนให้ขึ้นใจ เพราะเธอต้องไม่บังอาจไปรักเขา ทำไมเธอต้องใจสั่นเต้นแรง ยามที่คิดว่าเธอคงรู้สึกกับเขามากกว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้ ดูเหมือนเธออยากจะให้ครบกำหนดเร็วๆเหลือเกิน เป็นใครก็อยากจะปลดหนี้ให้หมดหรือเปล่าคะ หญิงสาวถามกลับทันควัน งั้นเปลี่ยนมาเป็นทุกคืนภายในเวลา2 เดือนไหมล่ะ แล้วก็ชดเชยที่เธอป่วยไปอีก1 สัปดาห์ด้วย ทุกวัน พุธไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะคุณพฤกษ์ เธอจะได้หมดหนี้ไวๆยังไงล่ะ จะได้เอาตัวใส่ตะกร้าล้างน้ำกลับไปหาไอ้หน้าจืดนั้นต่อ พฤกษ์รู้ว่าอีกไม่นานภวัตคงกลับมาหาพุธน้ำบุตร เมื่อแน่ใจแล้วว่าถูกสิตาเท แล้วยายบื้อนี่ก็คงใจอ่อนกลับไปคบหากันเหมือนเดิม ทำไมเขาหงุดหงิดจังวะ หมดหนี้แล้วพุธจะทำอะไรกับตัวพุธก็ได้ค่ะ เธอรั้นโดยไม่รู้ตัวเลยว่าทำให้เขาโกรธ ถ้าอย่างนั้นระหว่างนี้ก็ช่วยจำไว้ด้วย ว่ายังไม่หมดหนี้หมดสัญญา อย่าไปทำตัวง่ายกับใคร มันเป็นคำพูดที่แสนธรรมดา แต่เจ็บจนจุกไปถึงทรวง การที่เธอง่ายกับเขา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยอมไปง่ายกับคนอื่น พุดน้ำบุตรอึ้งและเงียบ ไม่อยากต่อปากต่อคำกับเขาอีก ส่วนพลึกก็หันรถกลับไร่ จากที่ตั้งใจจะพาไปหาที่นอนเปลี่ยนบรรยากาศ พูดคุยเรื่องที่เข้าใจผิด หมดกันความตั้งใจ เขาพยายามเร่งเครื่องทำความเร็ว เพื่อให้คนนั่งข้างๆหวาดกลัว แต่เปล่าเลย หญิงสาวแค่จับราวที่ประตูไว้มั่น มีอะไรในโลกนี้ที่พุทธน้ำบุตรกลัวบ้างไหม บางครั้งเขาก็อยากเห็นความอ่อนแอของเธอ จนกระทั่งรถเลี้ยวเข้าจอดที่โรงรถ พุทธน้ำบุตรจึงเตรียมตัวเพื่อลง คืนนี้พุทธจะมาหาคุณไม่เกิน4 ทุ่มค่ะ ไม่ต้อง สวนกลับทันควันก่อนจะเปิดประตูรถลงไป เธอจึงต้องเดินลงตามมา กลับกันมาแล้วเหรอ ตาพลึก หนูพุทธ ธุระกับลูกค้าเรียบร้อยไหม ย่าสีเอ่ยถามทั้งสอง แต่ยังไม่มีใครทันได้ตอบ คุณพลึก กลับมาแล้วเหรอคะ เสียงที่คุ้นเคยสำหรับพุทธน้ำบุตร แจ่นขึ้นจากด้านหลังของทั้งคู่ มีแขกมารอพบ ตั้งแต่พลึกออกไปน่ะ ย่าสีบอกให้รู้ คุณพลึก กลับมาแล้วเหรอคะ สิมารอคุณตั้งนานนะคะ สิตาแทรกตัวมายืนตรงกลางระหว่างพลึกและพุทธน้ำบุตร โดยแซงทำเป็นไม่เห็นพุทธน้ำบุตรเสียอย่างนั้น พร้อมกับคล้องแขนเขาแสดงความเป็นเจ้าของ วันหยุดแท้ๆ แต่เจ้านายกับลูกน้องสาวกลับมีธุระออกไปกันสองคน หรือเพราะเหตุนี้ พุทธน้ำบุตรถึงไม่ได้เสียใจเรื่องที่เธอแย่งภวัตมา สิตามองผ่านคนด้านข้างราวกับเป็นเพียงอากาศธาตุ งั้นย่าให้คนไปตั้งโต๊ะให้นะ หนูสิซื้อกับข้าวมาอีกเยอะเลย สิตายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ในขณะที่พลึกนั้นเอือมระอา จนคนเป็นย่าต้องใช้สายตาดุ ชอบไม่ชอบก็ให้เก็บไว้ข้างใน ท่านสอนเขาเสมอ แต่บางครั้งพลึกก็ตะบะแตก แตกหักกันไปก็มีหลายครั้งหลายครา พุทธขอตัวก่อนนะคะ พุทธน้ำบุตรขยับตัวออกห่างเพื่อพนมมือไหว้ลาผู้ใหญ่ใจดี ที่เอ็นดูเธออย่างคุณย่าของเขา อ้าวพุทธ ตายจริง สิตาหันมาเห็นพุทธน้ำบุตร จึงขยับเข้ามาใกล้ๆ แล้วตั้งใจใช้รองเท้าส้นสูงเกือบ4 นิ้ว เหยียบไปที่เท้าของพุทธน้ำบุตรเต็มแรง โอ๊ย รองเท้าส้นเข็มสูงลิ่วกดลงบนหลังเท้า เนื้อขาวๆก็แดงขึ้นทันตาเห็น อุ๊ย ขอโทษจริงๆ สีไม่เห็นเลยว่าพุทธยืนอยู่ สิตาทำทีเป็นมองไม่เห็นเธอ ทั้งที่แทบจะยืนเหยียบหัวอยู่แล้ว เจ็บหรือเปล่า ทำทีเป็นห่วง ทั้งที่ใจนั้นนึกอยากจะบดขยี้ให้แรงอีก ไม่เป็นไร คนถูกกระทำห่วงคำพูดและแทบจะไม่ได้มองเท้าตัวเองที่ถูกแกล้ง ขอโทษจริงๆนะ เจ็บมากไหม สิตายังคงแสดงท่าทีเป็นห่วง เจ็บกว่านี้ก็ยังผ่านมาได้เลย พุทธน้ำบุตรตอบอย่างใจเย็น ปัดมือของสิตาออกให้ห่างจากตัวเธอ คนถูกรู้ทันยักไหล่ เปิดปากยิ้มน้อยๆเหมือนยั่วยุอารมณ์อีกคน แต่ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะพุทธน้ำบุตรพอจะอ่านเกมออก เธอเลือกที่จะนิ่งเงียบแล้วพาตัวเองออกไปจากตรงนี้โดยเร็ว ได้ข่าวพี่วัดบ้างไหม สิตายิ้มหยันขณะถาม หนูสีกับหนูพุทธรู้จักกันด้วยเหรอ ยาสีถามด้วยความสงสัย หลังจากยืนฟังทั้งคู่มาสักพักหนึ่งแล้ว รู้จักสิคะคุณย่า สิกับพุทธเป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะ อยู่กลุ่มเดียวกันมาตลอด4 ปีเลยค่ะ แต่หลังๆไม่ค่อยได้เจอพุทธ เพราะพุทธเขามีแฟนนะคะ สิตาหัวเราะชอบใจ ในขณะที่คนถูกพาดพิงยืนนิ่งเงียบ ราวกับไม่ได้ยินเรื่องที่อีกคนกำลังพูดถึง ย่าสีกำลังประเมินคนทั้งคู่ด้วยสายตา พุทธน้ำบุตรนั้นนิ่งจนน่าใจหาย ส่วนอีกคนก็ปากสว่างไม่รู้จบ ตั้งแต่มาถึงก็พูดแต่เรื่องตัวเองให้ท่านฟังร่วมชั่วโมงแล้ว หนูพุทธไม่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ ย่าทำกับข้าวไว้เยอะแน่ ขอบคุณค่ะคุณท่าน แต่พุทธยังอิ่มอยู่เลยค่ะ เธอกำลังโกหก เพราะตั้งแต่เช้าเธอยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยสักนิด งานน่ะ อย่าหักโหมมากนะลูก เพิ่งหายป่วยแท้ๆ พุทธน้ำบุตรพนมมือไหว้ลา เธอหันหลังโดยทันที คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงพุทธหรอกค่ะ พุทธเขาเก่ง ตอนเรียนบางวันข้าวไม่ตกถึงท้องสักเม็ดก็ยังเคยเลยค่ะ แต่ขนมนมเนยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ หนุ่มๆขนมาให้เยอะมาก สิเสียอีก ได้อานิสงส์มีขนมอร่อยๆพ่อพุทธอยู่บ่อยๆ เสียงคุยเป็นต่อยหอยพูดตามหลัง พุทธน้ำบุตรถอนหายใจหนักๆ เอาเถอะ จะใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็ตามสบาย สิ่งที่สิตาเล่ามาทั้งหมด ให้กลับกันนั่นแหละความจริง พุทธเสน่ห์แรงค่ะ อย่างว่าเลยค่ะ พุทธเขาเรียนเก่ง สิจบได้ก็เพราะพุทธเลยนะคะ ไม่ได้พุทธสิแย่แน่ๆเลยค่ะ เพราะอย่างนี้ ใครๆก็รุมกันรักพุทธ แล้วเธอก็ตอบแทนพุทธน้ำบุตรด้วยการสวมเขาให้ ได้ข่าวว่าอีกไม่นานพุทธก็จะแต่งงานแล้วค่ะ ย่าไม่เคยรู้เลย แม่นวลก็ไม่เคยเล่า ย่าสีหันมาทางหลานชายขอเสียงยืนยัน แต่พลึกนิ่งเฉยไปอีกคน เพราะเขารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น สิตาคงคิดว่าตัวเองฉลาดสินะ แท้ที่จริงแล้วโง่สิ้นดี พุทธวาดโครงการนี้ไว้ก่อนจะเรียนจบอีกค่ะคุณย่า มันอาจจะจริงอย่างที่สิตาพูด หากเธอเล่าความจริงทั้งหมดว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด บางครั้งโชคชะตาก็เล่นตลกเสียจริง เสียงของเพื่อนเคยรักค่อยๆเบาลง หลังจากเดินเข้าไปในบ้าน พุทธน้ำบุตรจึงได้หันกลับไปดูความว่างเปล่าเบื้องหลัง ระยะทางจากบ้านของพลึกไปยังรีสอร์ทมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ แต่ด้วยอากาศที่อบอ้าวครึ้มฝนทำให้เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นเต็มใบหน้า พุทธน้ำบุตรมองไปยังพระอาทิตย์ดวงโตที่แผดเผาไม่รู้จักเหนื่อย หญิงสาวมองไปยังทางเดินเบื้องหน้า ภาพซ้อนทับไปมา พื้นที่เหยียบอยู่ก็สูงสูงต่ำต่ำ แล้วในที่สุดความมืดก็เข้ามาแทนที่ เสียงสุดท้ายเธอคงจะหูฝาดไป ที่ได้ยินเสียงของพลึกเรียกด้วยความห่วงใย พุทธ หนูพุทธ หนูพุทธ เสียงเรียกทำให้เธอต้องลืมตาตื่น พุทธน้ำบุตรมองเพดานห้องรู้สึกไม่คุ้นตา คุณท่าน เธอพยายามจะลุกขึ้นนั่ง แต่ก็ถูกมือของท่านกันเอาไว้ให้นอนลงตามเดิม อย่าเพิ่งลุกเลยหนูพุทธ พักผ่อนก่อนเถอะ พุทธน้ำบุตรทำตามคำสั่งอย่างว่าง่าย เพราะยังรู้สึกเวียนศีรษะอยู่ หญิงสาวมองไปโดยรอบ ห้องของใครกัน ตกแต่งได้สวยและดูมีรสนิยม ภาพบนฝาผนังบอกให้รู้ว่าเจ้าของห้องคือใคร ทำให้หญิงสาวเบิกตาลุกโพลง ขยับตัวลุกขึ้นนั่งราวกับติดสปริง เพราะนี่มันห้องนอนของพลึก แน่ ย่าบอกให้นอนก่อนยังไงล่ะ คุณท่านคะ พุทธหายดีแล้วค่ะ พุทธขอกลับบ้านได้ไหมคะ หายดีอะไรยังหน้าซีดอยู่เลย นอนก่อนเถอะหนูพุทธ มือเหี่ยวย่นข่มหัวไหล่เธอให้ลงนอนอีกครั้ง แต่นี่มันห้องของคุณพลึกนี่คะ คือพุทธ เธอพูดไม่ออก กลัวคุณพลึกหรือยังไง คนถามน้ำเสียงอบอุ่น หรือตื่นเพราะความหิว ย่าสีเปิดฝาข้าวต้มกลิ่นหอมโชยเข้าจมูกคนหิว เสียงท้องร้องโอดครวญสร้างความอับอายให้คนที่โกหก หิวใช่ไหม เธอแก้มแดงเมื่อโกหกแล้วถูกจับได้ กินข้าวก่อนนะ ส่วนห้องนี้น่ะไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเจ้าของห้องขออุ้มหนูพุทธมานอนที่นี่เอง เขาอนุญาตแล้ว นางนึกย้อนกลับไปแล้วใจหาย พลึกอุ้มพุทธน้ำบุตรมาหน้าตาตื่น ไม่ได้สนใจสีตาที่ยืนกระฟัดกระเฟียดเลยสักนิด เขาดูราวเป็นห่วงเด็กน้อยคนนี้ออกนอกหน้า จนนางต้องคอยมาดูแลเองป้องกันคำครหา เพราะที่ผ่านมาพุทธน้ำบุตรก็เจอมรสุมคำพูดหนักเอาการ เพราะผ่านอะไรมาเยอะทำให้นางแยกแยะระหว่างข่าวลือกับความจริงได้ไม่ยาก นางยังคงเชื่อในความดีที่พุทธน้ำบุตรมี คะ ก็คุณพฤกษ์ตั้งใจจะไปส่งหนูพุทธที่บ้าน แต่เห็นหนูนอนเป็นลมหมดสติอยู่ในกอหญ้าเสียก่อน ก็เลยรีบอุ้มกลับมาที่นี่ ขอโทษด้วยค่ะ เธอทั้งอับอายและละอายใจเหลือเกิน คงทั้งร้อนและหิวจนเป็นลม กินเยอะๆนะหนูผอมลงไปตั้งเยอะ อ้อ แล้วเย็นนี้น่ะก็นอนเสียที่นี่ แม่นวลเก็บเสื้อผ้ามาให้บ้างแล้ว แล้วก็ฝากให้หนูอยู่ที่นี่จนกว่าป้าจะกลับมา เกิดอะไรขึ้นกับลุงเหรอคะ พุทธน้ำบุตรยิ่งเป็นห่วง เปล่าหรอกจ้า เห็นแม่นวลบอกจะขึ้นไปหาหนูแพรที่กรุงเทพน่ะ ไม่กี่วันก็คงกลับ เลยฝากหนูไว้กับย่าที่นี่ก่อน แม่นวลก็เป็นห่วงหนูนะ แต่น่าจะมีธุระด่วนถึงต้องรีบไป พุทธน้ำบุตรพนมมือไหว้ขอบคุณ สำหรับชามข้าวต้มที่ผู้สูงวัยยกมาให้ตรงหน้า ย่าสีมองพุทธน้ำบุตรกินข้าวต้มอย่างอร็ดอร่อย เด็กคนนี้ก็จริงๆเลย เพราะเอาแต่เงียบจึงถูกคนอื่นรังแกอยู่เสมอ หลานชายก็หายไปร่วมชั่วโมงยังไม่กลับ สีตาก็ให้ท่าอย่างเห็นเห็น แทนที่จะให้คนขับรถที่บ้านมารอรับ กลับให้พึกต้องออกไปส่งโดยอ้างว่าไม่มีรถ ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ ตอนนางเป็นสาวก็เคยเจอมาหมดแล้ว แต่ก็ต้องดูไปก่อนว่า หลานกับปู่ ใครจะเอาตัวรอดได้ดีกว่ากัน นึกย้อนไปในอดีต นางก็อดยิ้มกับความรักที่สวยงามไม่ได้จริงๆ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คิดถึงผมอยู่หรือครับย่า เอาตัวรอดกลับมาได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วหลานย่า พฤกรู้ว่าย่าไม่ปลื้มสิตาเท่าไหร่ แต่ท่านเลือกที่จะไม่พูดตรงๆ พุทธเป็นยังไงบ้างครับ ย่าให้กินข้าวต้มแล้ว น่าจะยังหลับอยู่ สีหน้าเขาเป็นกังวล จนคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนอดยิ้มเอ็นดูไม่ได้ จะไปเยี่ยมก็ได้นะ ลูกน้องของเราเอง แสดงความห่วงใยต่อลูกน้องบ้าง เขาจะได้มีกำลังใจ แม้พวกนี้รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร คงไม่ปากสว่างเก็บเรื่องเล็กๆไปใส่สีตีไข่ให้สนุกปากหรอก จริงไหม คนรู้ทันดักคอคนในปกครอง แม่บ้านทั้งหลายที่นั่งอยู่ถึงกับก้มหน้าก้มตาทำงาน รองประมุขได้เอ่ยปากนี้ไม่ใช่การขอร้องแต่มันคือคำสั่ง และหากเรื่องไม่ดีหลุดปากออกไป มีหวังได้โดนไล่ออกไม่มีงานทำกันตอนแก่เป็นแน่ พฤกษ์ยืนลังเลชั่วครู่พอให้เป็นพิธีเท่านั้นก่อนจะมุ่งตรงไปที่ห้องนอนของตัวเอง แค่เปิดประตูเข้าไปก็เห็นร่างเล็กนอนขดตัวอยู่บนเตียงของเขาเพียงเท่านั้นภายในกายก็รุ่มร้อนดั่งไฟ นึกก่นด่าตัวเองอยู่ในใจ เธอป่วยอยู่เขาต้องหักห้ามใจเสียบ้าง แต่ความต้องการกับศีลธรรมบางทีมันก็สวนทางกันเสมอ ชายหนุ่มหย่อนตัวนั่งลงข้างเตียงมองคนที่หลับตาพริมแล้วนึกสงสาร ถ้าไม่ได้ตามมาก็คงไม่เห็นว่าเธอเป็นลมอยู่ตรงนั้น มือหนาปัดปล่อยผมที่ร่วงหล่นมาปิดใบหน้าสวยออก คุณพฤกษ์ เพราะเหมือนมีใครมายุกยิกตามใบหน้า ทำให้คนที่เพิ่งหลับไปลืมตาตื่น นอนเถอะ ฉันแค่มาดู เขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงหากโดนไล่จะได้หาข้ออ้างดีๆ กำลังจะออกไปพอดี พูดสิคะต้องออกไป นี่มันห้องนอนของคุณพฤกษ์นะคะ ฉันไม่แย่งห้องนอนของคนป่วยหรอก น้ำเสียงเขาอ่อนโยนลงราวกับคนละคนกับคนที่โต้เถียงกับเธอบนรถเมื่อตอนเที่ยง พุธดีขึ้นแล้วค่ะ พุธจะขอคุณท่านกลับบ้าน จะกลับไปทำไม ป้านวลก็ไม่อยู่ พักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะ พฤกษ์ก็อยู่ตอนที่ป้านวลเข้ามาบอกความจำเป็น เขาเสียเองที่ออกความคิดเห็นว่าให้เธอมาพักที่นี่ เพื่อไม่ให้นางเป็นห่วง อย่างน้อยพุธน้ำบุตรก็อยู่ในที่ปลอดภัย แต่พุธ เพราะเขาปั้นปึง เธอจึงไม่อยากอยู่ให้รกตาเจ้าของบ้าน ไม่มีแต่ อย่าดื้อ ฉันไม่ชอบคนดื้อ เขาตัดบท แล้วนี่ดีขึ้นหรือยัง เมื่อเห็นว่าคนถูกดุหน้าจ๋อย เขาก็ใจอ่อนยวบเช่นกัน ปวดศีรษะนิดหน่อยค่ะ เขาพยักหน้า พักผ่อนเถอะ ฉันไม่กวนแล้ว สายตาของทั้งคู่ประสานกันนิ่ง ปากบางเผยอเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่ก็ต้องกลืนหายไป เมื่อตระหนักดีแล้วว่าไม่ควร ผุดน้ำบุตรยังคงมองเขาอยู่เช่นนั้น จนคนตัวใหญ่ค่อยๆขยับออก พุธอยากบอกคุณพฤกษ์ว่า ที่พี่วัดกอดพุธวันนั้น พุธไม่ได้เต็มใจสักนิด มันอึดอัด หากเธอไม่ได้พูด พูดออกไปเขาจะฟังไม่ฟังนั้นก็เป็นเรื่องของเขา เพราะสำหรับเธอ ก็แค่ต้องการได้พูดออกไปเท่านั้น พุธรู้ว่าคุณพฤกษ์ไม่อยากรู้ แต่พุธแค่อยากบอก เขาเชื่อเธอโดยไม่มีเงื่อนไข เชื่อในแววตาที่ใสซื่อยามได้สบตา พฤกษ์เดินกลับเข้ามาพร้อมกับก้มลงจูบริมฝีปากบางอย่างดูดดื่ม มือเล็กยกขึ้นโอบกอดรอบคอเขาโดยอัตโนมัติ เสียงหายใจกระซาว ต่างคนต่างรู้ความต้องการของตัวเอง นักเรียนที่เขาปั้นมากับมือชำนาญในการจูบมากโข ทำเอาคนต้องการแทบจะระงับตัวเองไม่อยู่ รู้ไหม ฉันต้องสะกดอารมณ์ตัวเองแค่ไหนยามได้อยู่ใกล้เธอ เขากระซิบบอกเมื่อถอนริมฝีปาก เธอมันร้ายนัก เขากล่าวโทษหญิงสาว ทั้งที่เธอก็แค่นอนเฉยๆ ผุดน้ำบุตรคลี่ยิ้มเผยให้เห็นฟันขาวสะอาดเรียงตัวอย่างสวยงาม พุดไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกกระมังที่เขามีโอกาสได้เห็นเธอยิ้มเต็มใบหน้า ฉันอยากจะ ไม่จำเป็นต้องพูดให้จบ ทั้งคู่ก็รู้ความหมายดี เขาซุกใบหน้าลงบนอกนุ่ม สูดดมกลิ่นหอมอ่อนๆจากกายสาว แนบใบหน้าลงที่ลำคอละหง ขบเม้มเบาๆ ยับยั้งพลึกน้อยที่ดุนดันกางเกงยีนตัวโปรดจนรวดร้าวไปทั้งตัว เธอไม่สบาย นอนพักเสียเถอะ ผุดน้ำบุตรเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่น ก่อนจะรวบรวมความกล้าโน้มใบหน้าเขามาจูบอีกครั้ง ครั้งนี้เธอเป็นคนเริ่มมันเอง เนิ่นนาน ปลุกอารมณ์กายเขาให้ลุกโชน เสื้อผ้าบนกายเธอหลุดลุ่ย บราตัวน้อยถูกปลดออกอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผมเผ้ากระจายเต็มหมอน เพราะความรันจวนที่เขามอบให้ แต่ชายหนุ่มก็จำต้องยั้งความต้องการตัวเองอย่างยากลำบาก ฉันต้องไปก่อน เดี๋ยวย่าสงสัยเอา น้ำเสียงแหบพร่าบังคับตัวเองอย่างยากลำบาก รอยยิ้มสะใจผุดขึ้นที่มุมปากเล็ก จนพลึกอยากจะจับทำโทษเสียนัก คืนนี้ฉันจะมาหานะ ขอบรรจงจูบลงที่หน้าผากหญิงสาวเป็นการมัดจำ ผุดน้ำบุตรพยักหน้า แม้อยากให้เขาอยู่ต่อ แต่รู้ดีว่าไม่เหมาะสม มือของทั้งสองค่อยๆออกห่างกัน เธอกลายเป็นผู้หญิงไร้ยางอาย เพียงแค่ได้สัมผัสอ่อนโยนจากเขาอีกครั้ง ก็แทบละลาย ร่างกาย หัวใจ เต้นเร้าให้ได้อาย หญิงสาวยกผ้าห่มขึ้นปิดใบหน้าขยี้ไปมาเบาๆ เฝ้ารอถึงค่ำคืนนี้ที่จะได้กกกอดเขาตามสัญญา เธอเป็นผู้หญิงเร่าร้อนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน